ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะเราก็มาดาวใดเด่นกันในวันที่1ธันวาคม 2564 นะคะว่าราศีใด โดดเด่นที่จะมีโชคมีลาภหรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับเงินได้รับรางวัลกันนะคะค่ะสำหรับผู้ที่สั่งซื้อดาวใดเด่นนะคะที่ยังไม่ได้รับนะคะให้ ทวงอาจารย์มาทางไลน์ได้เลยนะและก็สำหรับผู้ที่จะสั่งซื้อนะคะที่ 0618192756 นะคะชุด 578 ยังโดดเด่นอยู่นะคะคือชุดดาวตรีเทพนะคะก็ดูไว้ดีๆนะ ดาวในงวดนี้กับงวดที่ผ่านมาเนี่ยในปฏิทินดาวใดเด่นเนี่ยไม่พ้นจากตรงนี้หรอกนะคะค่ะทีนี้เราก็มา ราศีที่โดดเด่นเนี่ยอาจารย์ให้ไว้ถึง6ราศีนะคะราศีกันราศีตุลราศีพิจิกราศีธนูราศีมังกรแล้วก็ราศีกุมครึ่งของจากราศีเลยนะคะ6ราศีนะคะค่ะเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะที่ราศีกันนะดาวที่โดดเด่นคือดาวพระพุธและก็ดาวพระศุกร์4 6นะคะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะคะ และดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งดาวยงยศด้วยนะคะศุกร์ธนูและมีงามตบะเกียรติเดโชชัยนะคะเพราะฉะนั้น4 6เนี่ยโดดเด่นมากเลยนะคะแล้วก็ดาวการเงินก็คือ2 3ระวังดีๆนะ6 2 6 3และ4 6นะคะราศีกันนะราศีที่โดดเด่นต่อไปคือราศีตุลนะคะดาวพระจันทร์และดาวพระอังคารกุมลัคนาในเรือนของดาวพระศุกร์นะคะแล้วมีดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์6 7นะคะ5 6 7เนี่ยดาวพระศุกร์ครั้งนี้ยังโดดเด่นอยู่นะคะนอกจากจะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แล้วตำแหน่งมหาจักรและเป็นดาวตำแหน่งยงยศด้วยนะคะศุกร์ธนูแล้วมีงามตบะเกียรติเดโชชัยเนี่ยนะคะค่ะก็6 7 6 5แล้วยัง2 6 3 6ด้วยนะคะตอนนี้ดาวการเงินของราศีตุลก็คือ1 4ระวัง4 6อีกองค์หนึ่งนะคะราศีต่อไปที่โดดเด่นนะคะคือราศีพิจิกนะคะ8 1 8 4 6 8 4 6 8 1 8 4 6 8 4 6นะคะราศีพิจิกนะต่อไปราศีธนูนะคะก็ได้ดาวพระศุกร์กุมลัคนานะในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีจับ5 6ไว้ก่อนเลยเล็งกับดาวพระเกต6 9เลยแล้วก็ เรือนการเงินคือ6 7นะคะดาวพระศุกร์ยังเด่นอยู่นะคะกุมลัคนาสวยสดเทียวทั้งด้านการเงินและก็ความรักของราศีธนูได้ตำแหน่งมหาจักรด้วย และยังได้สุขธนูและมีงามตบะเกียรติเดโชชัยอีกนะคะได้ดาวยงยศอีกนะคะ ครั้งนี้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็คือดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระพฤหัสบดีก็ระวัง5 6ไว้นะ5 6 5 7 5 9นะคะ ต่อไป นะคะ ราศีมังกรนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีนำหน้าเลยนะคะ ดาวพระเสาร์กุมลัคนานะคะ แล้วดาวที่เบียนหน้าเบียนหลังคือดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสบดีจับ 5 6 ไว้ก่อนนะคะ ที่เล็งกับดาวพระศุกร์คือ 9 6 นะคะ และดาวพระราหูได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย 7 8 8 5 ระวังดีๆนะคะ ราศีกุมนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีก็มุดเกณฑ์เลยนะคะ ดาวโชคลาภคือดาวพระศุกร์นะ ซึ่งเจ้าชะตาเนี่ยกุมตัวเองเลยสว่างแล้วสว่างอีก ราศีกุมเป็นราศีที่โชคดีที่สุดเลยนะคะ ได้ตำแหน่งกมุตเกณฑ์ องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เลยนะคะ 5 6 5 8 5 9 5 0 แล้วยังแถม 60 ไว้ชุดหนึ่งนะคะ 50 60 58 59 นะ 56 นะคะ ดูดีๆนะคะ ค่ะก็ ราศีที่โดดเด่นนะคะ 6 ราศีราศีกันตุลพิจิกธนูมังกรแล้วก็กุมโดยชัดเจนนะคะ โดยมีดาวพระฤหัสบดีและดาวพระศุกร์โดดเด่นมากเลย ส่วนดาวพระเสาร์ท่านก็เด่นของท่านแบบเด่นแบบธาตุดินนะคะ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีและเล็งกับดาวพระเกตุระวังนะ ระวัง 5 6 9 ไว้ดีๆนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ฝากระวัง ดาวคู่นี้หน่อย 14 แล้วก็ 23 นะ หรือถ้าชอบดาวคู่มิตร 1 5 2 4 3 6 7 8 นะคะ แต่ 78 นี่ก็น่าสนใจนะ แล้วก็ 58 59 56 เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะค่ะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะค่ะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีกันร่ำรวยกันถูกรางวัลกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ